แน่นอนด้านล่างคือสคริปต์ความยาวประมาณ ห้าพัน คำสำหรับวิดีโอ YouTube ช่อง Motion Mode เกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก รวมทั้งราคาด้วย ไม่มีหัวข้อ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motion Mode ช่องที่รวมทุกความเคลื่อนไหวด้านเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่และข่าวสารด้านยุทธศาสตร์จากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของกองทัพไทย ขีปนาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นโดยนักวิจัยไทยภายใต้โครงการลับเฉพาะซึ่งใช้เวลานานกว่า ห้า ปีในการทดสอบและพัฒนาจนกระทั่งได้ระบบขับเคลื่อนนำวิถีที่ทันสมัย และแม่นยำอย่างสูงซึ่งมีชื่อว่าบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถือเป็นหนึ่งในผลงานไฮเทคของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่ได้พัฒนาอย่างเงียบๆภายใต้ความร่วมมือระหว่างกรมยุทโธปกรณ์ทหารบก ศูนย์เทคโนโลยีป้องกันประเทศและบริษัทเอกชนสัญชาติไทยที่ได้รับการอนุญาตจากกระทรวงกลาโหมให้เข้าร่วมในโครงการพิเศษนี้ จุดเด่นของบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ระบบขับเคลื่อนแบบ สอง ตอน ที่สามารถยิงจากฐานปล่อยภาคพื้นและสามารถปรับเปลี่ยนมุมการยิงได้ตามสภาพภูมิประเทศ มีพิสัยการยิงตั้งแต่ แปดสิบถึงสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือเป็นระดับที่ครอบคลุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั่วภูมิภาคอาเซียนตอนล่าง วัสดุที่ใช้ผลิตลำตัวขีปนาวุธเป็นโลหะผสมเบาพิเศษที่ทนต่อแรงดันสูง และสามารถป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้ในระดับหนึ่ง มีระบบนำวิถีแบบ จี เอ็น เอส เอส ซึ่งสามารถเลือกใช้ทั้ง จี พี เอส ของสหรัฐหรือระบบ จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ของรัสเซียรวมถึงระบบดาวเทียมไทย ที เอช อี โอ เอส ไอ ไอ ที่จะเริ่มให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบหก เช่นกันระบบควบคุมการบินของขีปนาวุธสามารถประมวลผลได้แบบเรียลไทม์และสามารถปรับวิธีการยิงกลางอากาศได้ในกรณีที่เป้าหมายมีการเคลื่อนที่หรือถูกบดบังจากระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ บารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก มีน้ำหนักรวม หนึ่งจุดสอง ตันความยาวลำตัวอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางของหัวรบอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร บรรจุหัวรบระเบิดแรงสูงแบบใหม่ที่สามารถทำลายล้างรถหุ้มเกราะขนาดกลางหรืออาคารคอนกรีตเสริมเหล็กได้ภายในรัศมีระเบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นอกจากนั้นยังมีเวอร์ชันพิเศษที่ติดตั้งหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในพื้นที่เป้าหมายโดยไม่ก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตในวงกว้าง ในการทดสอบเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาที่สนามยิงอาวุธทางยุทธศาสตร์จังหวัดลพบุรี ขีปนาวุธบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วได้ถึงแมคสี่ภายในเวลาเพียง หก วินาทีหลังจากปล่อยตัวออกจากฐานยิง และสามารถทำลายเป้าหมายจำลองที่ระยะ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ได้ด้วยความแม่นยำเพียง บวกหรือลบ สาม เมตร ซึ่งถือว่ามีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธระยะกลางของประเทศเพื่อนบ้าน ระบบความปลอดภัยของบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้สามารถยกเลิกการยิงได้อัตโนมัติหากพบสัญญาณผิดปกติจากระบบนำวิถี เช่นการถูกแทรกแซงจากคลื่นวิทยุหรือการเบี่ยงเบนเป้าหมายที่ไม่ตรงกับข้อมูลเดิมที่ป้อนเข้าสู่ระบบ อีกทั้งยังสามารถส่งสัญญาณกลับไปยังศูนย์ควบคุมเพื่อประมวลผลใหม่ได้ภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาที สิ่งที่ทำให้บารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก แตกต่างจากขีปนาวุธอื่นๆ ในภูมิภาคคือความสามารถในการเชื่อมต่อแบบ Network Centric Warfare หรือการสื่อสารระหว่างยุทโธปกรณ์ด้วยกันแบบเรียลไทม์ กล่าวคือเมื่อมีการปล่อยขีปนาวุธจากฐานยิงหนึ่ง ระบบของขีปนาวุธดังกล่าวสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับโดรนลาดตระเวน เครื่องบินรบหรือเรดาร์ภาคพื้นเพื่อเพิ่มความแม่นยำและโอกาสในการทำลายเป้าหมายสูงสุด แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยว่าประเทศใดสนใจจะนำบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ไปใช้งานแต่มีรายงานว่ากองทัพไทยได้จัดซื้อไว้แล้วเบื้องต้นจำนวน หกสิบ ลูกในเฟสแรกขององค์การใช้งาน โดยมีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องปรามและรักษาอธิปไตยของประเทศ สำหรับราคาต่อหน่วยของขีปนาวุธบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ในรุ่นพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบาทต่อหน่วย ณ อัตราแลกเปลี่ยนในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างแข่งขันได้เมื่อเทียบกับขีปนาวุธประเภทเดียวกันในตลาดโลก เช่น เอส ซี เอ แอล พี อี จี ของฝรั่งเศส หรือ เค อี พี ดี สามร้อยห้าสิบ ของเยอรมนีที่มีราคาต่อหน่วยเฉลี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หากมองในแง่การส่งออกขีปนาวุธรุ่นนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมด้านยุทโธปกรณ์ของไทยที่สามารถพัฒนาเป็นสินค้าส่งออกระดับภูมิภาคได้ในอนาคต แต่ทั้งนี้การส่งออกจะต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดขององค์การสหประชาชาติและสนธิสัญญาเกี่ยวกับอาวุธยุทธภัณฑ์เพื่อควบคุมการแพร่ขยายของอาวุธในภูมิภาค สิ่งที่น่าจับตามองคือความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านที่เริ่มแสดงความสนใจในระบบขีปนาวุธระยะกลางอย่างเงียบๆโดยเฉพาะประเทศในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ซึ่งเริ่มมีโครงการพัฒนาทางทหารภายในประเทศมากขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาขีปนาวุธไทยจึงไม่เพียงแต่เป็นอาวุธสำหรับป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตในเชิงยุทธศาสตร์ด้วย บารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ยังมีเวอร์ชันที่พัฒนาเพิ่มเติมในชื่อบารูด วี ไอ พี ไอ ไอ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะเพิ่มพิสัยการยิงเป็น ห้าร้อย กิโลเมตร และติดตั้งระบบ เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมายล่วงหน้า ซึ่งจะเป็นขีปนาวุธรุ่นแรกของไทยที่มีความสามารถคล้ายคลึงกับอาวุธนำวิถีอัตโนมัติที่กองทัพประเทศมหาอำนาจใช้งาน การมาถึงของบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้สะท้อนเพียงการพัฒนาเทคโนโลยีด้านยุทโธปกรณ์ของไทยแต่ยังแสดงให้เห็นถึงแนวคิดด้านการป้องกันประเทศที่เปลี่ยนไปจากอดีต คือไม่พึ่งพาแต่การจัดซื้อจากต่างชาติ แต่เน้นการพัฒนาในประเทศเป็นหลัก เพิ่มความมั่นคงในระยะยาว และยังเป็นการสร้างงานวิจัยสร้างอาชีพ และพัฒนาทักษะด้านวิศวกรรมความมั่นคงในประเทศ ช่อง Motion Mode จะติดตามการพัฒนาอย่างใกล้ชิดและรายงานความคืบหน้าทุกระยะของโครงการบารูด วี ไอ พี สองพันยี่สิบหก รวมถึงความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์จากทั้งในและต่างประเทศเพื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนและเข้าใจง่าย หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเพิ่มภาพประกอบคำบรรยายหรือแยกย่อยเนื้อหาออกเป็น part ต่างๆเพื่อทำวิดีโอหลายตอนแจ้งได้เลยครับ